เปิดเผยมาแล้วอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่มวยประกอบรายการในศึก ONE ลุมพินี 68 นะครับในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับซึ่งรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับคู่มวยนี้ก็น่าจะอัดแน่นทั้งรายการนะครับโดยคู่นี้นะครับก็เปิดตัวเมื่อวานนะครับก็ทำให้แฟนมวยโลกโซเชียลนี่เรียกได้ว่าฮือฮาเลยก็ว่าได้นะครับโดยทั้งคู่นะครับจะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับจะเจอกับก้องธรณี ส.สมหมายนะครับซึ่งก้องธรณีเองนะครับก็เจ้าของสถิติ 7 ไฟต์ไร้พ่ายนะครับที่เพิ่งจะเซ็นสัญญามาชกในรายการ ONE ใหญ่นะครับเรียกได้ว่าเซ็นสัญญาสดๆร้อนๆนะครับแต่ก็ได้มาเจอของแข็งของโหดอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับโดยไฟต์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบนะครับบนเส้นทางระดับโลกนะครับในฐานะของนักกีฬา ONE นะครับของก้องธรณีนะครับจะต้องเผชิญหน้ากับสุดยอดนักชกนะครับผู้ไม่เคยแพ้ใครนะครับในกติกามวยไทยอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับซึ่งไฟต์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆนะครับสำหรับก้องธรณีนะครับซึ่งแฟนมวยหลายคนนะครับก็มองว่าคู่นี้นี่ประกบห่างประกบขาดนะครับเรียกได้ว่าหลายคนก็มองไปที่ซุปเปอร์เล็กอย่างเดียวนะครับเพราะชื่อเสียงบารมีมวยอะไรในซุปเปอร์เล็กนี่เหนือกว่าเยอะนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับซึ่งก้องธรณีเองนะครับถ้าเขาชนะไฟต์นี้ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะไต่อันดับ ranking นี่เพื่อที่จะไปชิงแชมป์โลกนะครับกับรถถังจิตเมืองนนท์ได้เช่นกันนะครับ ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ไม่ยอมนะครับที่จะเป็นทางผ่านให้ใครได้ง่ายๆนะครับพร้อมนะครับที่จะตอกย้ำให้ทุกคนเห็นว่านะครับเขานะครับคือเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้นะครับและได้รับการยกย่องนี่ว่าเป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดในรุ่นฟลายเวทนะครับก่อนที่จะรับความท้าทายใหม่นะครับขยับไปชกในรุ่นน้ำหนักที่ใหญ่กว่านี้นะครับนั่นก็คือรุ่นแบนตัมเวทนะครับซึ่งซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็มีโปรแกรมที่จะไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยนะครับในรุ่นแบนตัมเวทกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับก็ถือว่าไฟต์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฟต์อุ่นเครื่องนะครับของซุปเปอร์เล็กนะครับแต่การอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะก้องธรณีเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่แข้งก็หนักนะครับศอกก็คมนะครับหมัดก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่อันตรายพอสมควรนะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ปัจจุบันก็เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งบวกกับเป็นอันดับ ranking เบอร์หนึ่งนะครับมวยไทยนะครับรุ่นฟลายเวทนะครับซึ่งในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ก็คือรถถังนี่เป็นแชมป์โลกอยู่นะครับก็ถือว่าไฟต์นี้นี่ซุปเปอร์เล็กต้องชนะเท่านั้นนะครับถ้าแพ้หรือบาดเจ็บขึ้นมานี่ก็จะมีผลเสียกับซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนนะครับเพราะเขามีโปรแกรมที่จะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับด้านก้องธรณีเองนะครับหลายคนอาจจะมองว่าไฟต์นี้เสียเปรียบซุปเปอร์เล็กทุกประตูอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องหมัดมวยๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับถ้าหากไฟต์นี้นะครับก้องธรณีแพ้ซุปเปอร์เล็กนี่ก็ถือว่าเสมอตัวนะครับแถมได้ชิมลางวัดฝีมือกับเบอร์หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับเขาชนะซุปเปอร์เล็กขึ้นมานี่เท่ากับว่างานนี้ส่งให้เขานี่เรียกได้ว่าได้ขึ้นลิฟต์แบบด่วนๆเพื่อที่จะสานต่อไป สู่เส้นทางการชิงแชมป์กับรถถังเจ้าของแชมป์มวยไทยในรุ่นนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็ถือว่างานนี้นี่แพ้เสมอตัวนะครับ แต่ถ้าชนะนี่ก็ดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ไฟต์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์นะครับที่น่าดูมากๆนะครับ และเป็นคู่มวยที่แฟนมวยคาดไม่ถึงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นนะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับมีโปรแกรมที่จะเจอกับนาบิลนี่ก็มีกระแสดราม่าอะไรต่างๆ นานาเหมือนกันนะครับ แต่ผลการแข่งขันออกมาก็แฮปปี้เอนดิ้งทุกฝ่ายนะครับ ก็อยากให้แฟนมวยนะครับดูมวยด้วยความสนุกนะครับ ด้วยความบันเทิงนะครับ และเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทั้งคู่นะครับ เชื่อว่าไฟต์นี้นะครับทั้งคู่ก็จะสู้กันออกมาได้อย่างสนุกตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังไงยังไงก็ดุเดือดเร้าใจแน่นอนครับ แต่ก็มีแฟนมวยนะครับก็อดเป็นห่วงซุปเปอร์เล็กไม่ได้นะครับ เพราะกลัวที่จะมีผลกระทบนะครับกับไฟต์ต่อไปนะครับ แต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าทางทีมงานวันนะครับเขาน่าจะคิดแผนการออกมาอย่างดีแล้วนะครับ เพราะทั้งคู่นี่ก็เรียกได้ว่าก็เต็มใจนะครับ เต็มใจที่จะชกนะครับ ซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook นะครับ บอกว่าไม่มีง่ายนะครับสำหรับผมนะครับ แค่เต็มที่ไปกับมันนะครับ ส่วนทางด้านก้องธรณีเองนะครับก็ได้โพสต์ Facebook นะครับ บอกว่าทุกคนล้วนมีเป้าหมายนะครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีครับ เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ชกกับคนที่เราชื่นชอบนะครับ งานนี้ก็นักมวยทั้งคู่นะครับก็พร้อมที่จะเจอกันอยู่แล้วนะครับ แฟนมวยก็อย่าคิดว่าห่างนะครับ เพราะหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับ พลาดก็คือจบทันทีนะครับ คู่นี้ก็เช่นกันนะครับ รักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ รักซุปเปอร์เล็กก็เชียร์ซุปเปอร์เล็กนะครับ รักก้องธรณีก็เชียร์ก้องธรณีนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ เช็คผลการแข่งขัน ตารางการแข่งขัน ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เพื่อนๆ แอดไลน์มาที่ @tig24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ